จงตั้งใจ ให้เป็นคนเก่งคนดี
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก็เดี๋ยวจะขอให้คุณครูแนะนำตัวนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ดิฉันชื่อนางสาวสุธานิช ภัทรวิบูลย์กิจค่ะ
ตอนนี้คศไหนนะคะ
คศ2ค่ะ
คุณครูสอนวิชาอะไรคะ
สอนวิชาสังคม สอนวิชาประวัติศาสตร์ม5สังคมม6หน้าที่ม6แล้วก็ วิชาเพิ่มเติม เหตุการณ์ปัจจุบันม6ค่ะ
ค่ะคุณครูทำงานมากี่ปีแล้วคะ
สอนที่โรงเรียนหัวถนนวิทยามาทั้ง13ปีแล้วค่ะ
13ปีเหตุผลที่มาเป็นครูอะค่ะในตอนนี้
เหตุผลที่ได้มาเป็นครูเพราะ เรียนมาทางนี้โดยตรงก็เลยสอบมาค่ะ
อืม อยากทราบว่า จรรยาบรรณของความเป็นครูอะค่ะแบบมีความสำคัญต่อคุณครู มากไหมคะ
มีค่ะ มีความสำคัญมากเลย ครูต้องเป็นแบบอย่างที่ดี ให้กับนักเรียน เราต้องทำตัวเป็นแบบอย่างให้เขาเห็น เราถึงจะไปสอนเขาได้ นอกจากตัวเองต้องเป็นครูที่ดีแล้ว เป็นแม่แบบให้เขา เราก็ต้องปฏิบัติให้เขาเห็นด้วย แล้วเขาก็จะนำไปปฏิบัติตาม ถ้าเราเป็นแบบอย่างที่ไม่ดี เด็กเขาก็จะไม่ปฏิบัติตาม เขาก็จะไม่เชื่อฟังเรา
อืมค่ะมี ปัญหาอุปสรรคไหมคะต่อการเรียนการสอนในตอนนี้
ตอนนี้เหรอ ยังก็มีบ้างแต่ก็แก้ปัญหาไปก็ผ่านทุกอย่างก็ผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ
ค่ะ เห็นว่าคุณครูแบบเป็นที่รักของนักเรียนมากเลยค่ะแบบศิษย์เก่าเข้ามาก็จะมาหาคุณครูสุฐานิตเป็นคนแรกเลยคุณครูประสบความสำเร็จในด้านนี้แล้วมีความภูมิใจไหมคะในการเป็นครู
ดีใจมากนะคะ เพราะว่าตอนที่สอนเนี่ยก็คือชี้แนะ ก็กลัวเป็นครูที่ค่อนข้างที่จะ เจ้าระเบียบเนียบ ตอนแรกๆเด็กก็ไม่ชอบก็ไม่เข้าใจ แต่พอจบไปแล้วเขาก็ ทักแชทมาบอกว่าสิ่งที่ครูได้สอนไป เขาได้สามารถเอาไปใช้ในปรับใช้ในชีวิตประจำวันเขาได้ เขาได้เปลี่ยนไป
อืม
อย่างเงี้ยก็คือก็ดีใจที่กับเขายังจำคำพูดของเรา แล้วเขากลับมาหาเราทุกครั้ง มันก็เป็นความภูมิใจอย่างหนึ่งแอบดีใจ แต่ก่อนจะมาเขาก็จะทักแชทมาถามว่าครูอยู่ไหมคะครูอยู่ไหมครับครูอยากทานอะไรเดี๋ยวผมซื้อเข้ามาฝากอะไรอย่างเงี้ยแต่ส่วนใหญ่ก็บอกไม่ต้องซื้อมาฝากหรอกแต่เขาก็ซื้อติดไม้ติดมือมาให้ทุกครั้งเลยก็เกรงใจเขาเหมือนกัน
อืม ค่ะแล้วก็สุดท้ายนะคะมีอะไรอยากฝากให้กับนักเรียนไหมคะที่ได้เรียนกับคุณครูค่ะ
ส่วนใหญ่ที่จะปลูกฝังบ่อยๆคือหน้าที่ความรับผิดชอบของตัวเองให้ตัวเองทำให้นักเรียนรู้จักหน้าที่ความรับผิดชอบของตัวเองให้ดีที่สุดและทำหน้าที่ของผู้เรียนให้ดีแล้วก็จะประสบความสำเร็จในชีวิตของตัวเองค่ะ
ค่ะสุดท้ายอยากให้ข้อคิดนะคะกับนักเรียนดีในสังคมต่อไปอะค่ะอยากฝากข้อคิดอะไรไหมคะ
ส่วนใหญ่ก็คือที่ทุกวันนี้นักเรียนหรือคนส่วนใหญ่จะขาดก็คือหน้าที่ความรับผิดชอบของตัวเอง ต้องรู้เสมอว่าหน้าที่ของตัวเองอ่ะคืออะไร และรับผิดชอบหน้าที่ของตัวเองให้ดี นะคะ ถ้าเรารับผิดชอบหน้าที่ของตัวเองดีแล้วอ่ะเราก็จะมีระเบียบวินัยในการวางแผนต่อไปในอนาคต ในการดำเนินชีวิตที่ดี
ค่ะก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะคุณครูค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
แต่อย่าเอา ความรู้ไปคดโกงใคร ต้องใช้ ชีวิตบนความดีงาม